ได้ครบ 8 ทีม ผลการจับสลากแบดมินตันสุธีรมานคัพ 2025 รอบก่อนรองชนะเลิศ การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลก สุธีรมานคัพ 2025 ที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 เมษายน วันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ล่าสุดได้มีการจับสลากประกบคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย โดยจะนำทีมแชมป์กลุ่มไปรอพบกับทีมรองแชมป์กลุ่มและทีมจากกลุ่มเดียวกันจะไม่สามารถเจอกันได้ในรอบนี้ ซึ่งทัพนักตบลูกขนไก่ไทยที่จบรอบแรกด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม A จากผลงานชนะ 2 แพ้ 1 นัด ถูกจับให้เจอกับทีมชาติอินโดนีเซียแชมป์กลุ่ม D ที่ชนะรวด 3 นัด ผลการประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายสุธีรมานคัพ 2025 จีนพบ มาเลเซีย ญี่ปุ่นพบ ไต้หวัน เดนมาร์กพบ เกาหลีใต้ ไทยพบ อินโดนีเซียสำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศจะเริ่มในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 เวลา 16:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยแฟนแบดมินตันสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 7 ช่อง 686